ความใฝ่ฝันของชาวกะเหรี่ยงปกาเกอะญอเรานั้นต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกับ ผลผลิตจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ด้ายต่างๆหมายถึงความผูกพันและก็เยื่อใยทางจิตวิญญาณที่ผูกพันกันมาแต่บรรพชนนะครับ และก็จะเชื่อมโยงเราถึงยุคปัจจุบันและก็ยังอนาคตนะครับ
มีการทำพิธีกี่จึ๊นะครับ
จะอดีตปัจจุบันและส่งไปถึงอนาคตด้วย โดยมีผู้เฒ่าผู้แก่จะเป็นคนเรียกขวานโดยการเคาะจากด้ามข้าว ด้ามข้าวนี่หมายถึง การมันจะมีเกี่ยวกับการหุงข้าวและจะมีด้ามข้าว ด้ามข้าวเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่
นี่ก็พิธีกี่จึ๊นะครับซึ่ง
ชาวปกาเกอะญอถือว่า จะเรียกให้ทุกคนนะมากินข้าวครับ
ชาวปกยอนั้น
ข้าวนั้นคือจุดศูนย์รวมของครอบครัวที่มากินข้าวอยู่ในบ้านแล้วก็รอบเตาไฟข้างๆเตาไฟแล้วทุกคนมานั่งกินข้าวด้วยกัน
เรียกให้ทุกคนมากินข้าวนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัวนะครับตอนนี้เรากำลังเห็นการ
แล้วอาหารต่างๆและเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆคือความฝันที่จะได้อยู่ครบค่าอาหารธรรมชาติกับข้าวและภูมิปัญญาความรู้
ผูกไม้ผูกมืออยู่นะครับ
ที่จะเกี่ยวข้องกับการทำอาหารครับ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลธรรมชาติและความรู้ต่างๆในวิถีชีวิต แล้วข้าวต่างๆนี่มาอันหมายถึงการที่จะมารวมผู้คนทางด้านจิตใจและความดีงาม จากผู้เฒ่าผู้แก่ที่สั่งสอนกันมาในช่วงที่เราเกิดขึ้นมาในโลกครั้งนี้ก่อนที่จะลาจากกันไป โดยเชิญทุกคนทุกหมู่บ้านสามารถเข้าร่วมผูกแขนแล้วก็ สามารถ หมู่บ้านอื่นๆก็มาร่วมผูกแขนได้ครับ
ครับก็เห็นภาพการผูกแขนนะครับ
การผูกแขนนี้จะมีการอวยพรการโดยในความหมายเนี่ยอยู่
เรียกขวัญนะครับซึ่งชาวบ้านจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
หลักๆก็คือขอให้ขวาน 37 ขวานกลับมาครับโดย 3 ขวาน 37 ขวานนั้นหมายถึงสัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่าทั้งหมดคือขวานของชาวกะเหรี่ยงนะครับ
ให้ขวัญทั้ง 37 ขวัญกลับมานะครับ
ถ้าว่าขวาน 37 ขวานนั้นสูญพันธุ์ไป1ขวานก็หมายความว่า คนเรานะเริ่มตายลงไปแล้ว1ชีวิตนะครับ ถ้าว่าสัตว์ในโลกนี้ไม่เหลือนะครับสูญพันธุ์ไปทั้งหมด หมายความว่ามนุษย์เราก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยการเรียกความ 37 ขวานเนี่ยขวานแรกจะอยู่ที่บนกระหม่อมครับ ขวานที่2ก็คือขวานอยู่ที่หน้าอก ขวานที่3เนี่ยเขาว่าแขนซ้าย 3 ก็คือแขนขวา และก็ขาซ้ายขาขวานะครับ แต่ผู้หญิงเนี่ยจะมีขวานมากกว่าผู้ชายตรงที่เขามีขออภัยนะครับ คือนมให้ลูกดื่มด้วยนะครับ2ขวานนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนมหรือเขาเรียกว่าห่อข้าวจากตอนเด็กๆที่เราเกิดมาเด็กทุกคนก็จะไม่สามารถที่จะเกิดมาเป็น คนได้นะครับดังนั้นห่อข้าวแรกที่เราเกิดมาเราได้กินก็คือห่อข้าวจากน้ำนมของแม่นะครับเหมือนกับปู่คออี้ได้บอกว่าน้ำนมหยดแรกที่ฉันจำความได้ก็อยู่ที่หมู่บ้านใจแผ่นดิน ทีนี้การเรียกความสัจจิตขวานั้นอย่าขอให้ไปอย่าไปหลบที่โน่นที่นี่อย่าไปหลบอยู่ที่ในที่หนาวที่เหน็บขอให้กลับมากินข้าวเขากินน่องไก่มานั่งเคียงคู่กับพ่อกับแม่มานั่งเคียงคู่กับ ลูกหลานครอบครัวอย่าพร้อมหน้าพร้อมตา
ขอบคุณพี่พึ่งมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ ผมคิดว่าด้วยเวลาเรามีจำกัดนะครับ ก็จะขอพอประมาณ โอกาสนี้พี่น้องครับ พี่น้อง เมืองด้วยนะครับ พี่น้องชาติพันธุ์อื่น ๆด้วย ก็ที่มอบโอกาสให้เราและเห็นใจ